สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักข่าวในค่ำคืนนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอย่างมากที่ผ่านมานะคะทางภาครัฐเองค่ะก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะขยายในส่วนของการเข้าถึงพี่น้องประชาชนครอบคลุมทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยมาโดยตลอดผ่านทางโครงการตามนโยบายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทุนหมู่บ้านกองทุนตั้งตัวได้กองทุน SML รวมไปถึงอีกหนึ่งกองทุนค่ะที่สร้างมาเพื่อสุภาพสตรีล้วนๆนั่นก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของกองทุนนี้แหละค่ะการเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นจะเข้าถึงได้อย่างไรรวมไปถึงการเขียนโครงการเพื่อที่จะให้ได้รับการพิจารณามีขั้นตอนยากง่ายขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับทางรายการของเราสักครู่หนึ่งและแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นรายการนะคะวันนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการอยากที่จะต่อยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทุนรวมไปถึงการพัฒนาสินค้าแล้วก็ภูมิปัญญาในท้องถิ่นของคุณนั้นให้มีคุณภาพแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นกองทุนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณได้อีกหนึ่งกองทุนเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกันถึง3ท่านเป็นสุภาพสตรีล้วนๆในรายการของเราเลยทีเดียวนะคะขอต้อนรับนะคะท่านแรกค่ะคุณสุภาพรคงวุฒิปัญญารองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกรุงเทพมหานครนะคะตามด้วยคุณสุภัตราช่างพินโยค่ะคณะกลั่นกรองโซนธนบุรีในส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะแล้วก็คุณชวีวรรณตระกูลธรรมค่ะท่านเป็นประธานคณะทำงานระดับเขตภาษีเจริญด้วยสวัสดีทั้ง3ท่านนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้พูดคุยกันไปในช่วงของการก่อนเข้ารายการแล้วล่ะก็เรียกได้ว่ากองทุนนี้เนี่ยเข้าถึงสตรีทุกคนจริงๆอย่างเท่าเทียมกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะคงจะเรียนถามท่านรองประธานก่อนเกี่ยวกับความสำคัญของกองทุนนี้อย่างคร่าวๆให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบถึงข้อมูลกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ สำหรับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะกรุงเทพมหานครนี้นะคะก็เกิดขึ้นมานะคะจากเราเรียกว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมานะคะก็มีวัตถุประสงค์ให้
ค่ะ
สตรีนะคะทุกคนที่เป็นสมาชิกนั้นเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะซึ่ง เป็นแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำหรือว่าปลอดดอกเบี้ยนะคะเพื่อที่จะเอาไปสร้างเสริมนะคะทั้งรายได้ทั้งพัฒนาศักยภาพของสตรีใน
ค่ะ
ส่วนต่างๆที่จะเพิ่มขยายขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะคะในเรื่องขององค์กรต่างๆนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ในสัดส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นนะคะเราก็ได้รับนะคะงบประมาณการสนับสนุนจากภาครัฐอยู่ที่130ล้านบาทนะคะเราแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ
ค่ะ
80% เป็นเงินหมุนเวียนและอีก 20% นะคะเป็นเงินอุดหนุนและใน 20% นี้ก็มี 3% เป็นค่าบริหารจัดการของคณะกรรมการกองทุนค่ะ
ค่ะ ค่ะที่ผ่านมานะคะมีการรวมกลุ่มกันเห็นบอกว่าเขาก็ต้องมีการรวมกลุ่มกันก่อนที่จะมีการยื่นโครงการอย่างต่ำสมาชิกต้องมีการรวมกลุ่มกันกี่ท่านคะ
ค่ะสมาชิกนะคะต้องรวมตัวกัน5คนขึ้นไปนะคะต่อ1โครงการ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีอาชีพเดียวกันนะคะแล้วก็อยู่ในภูมิลำเนาเดียวกันนะคะก็สามารถที่จะเขียนโครงการยื่นขอการสนับสนุนเข้ามาได้ค่ะ
อื ม ค่ะในส่วนของกรุงเทพมหานครเองตอนนี้มีผู้สนใจทั้งหมดกี่โครงการคะที่ยื่นเรื่องเข้ามา
ค่ะของเราเนี่ยเราได้ผ่านพ้นช่วงที่1ไปนะคะเมื่อ
ค่ะ
วันที่5กรกฎาคมที่ผ่านมาเรามีการมอบเงินทุนนะคะ
ค่ะ
สำหรับสมาชิกที่เขียนโครงการแล้วผ่านนะคะการอนุมัติให้กู้เนี่ยทั้งหมด54โครงการเป็นเงิน 5,800,000 บาทนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมีการนะคะพิจารณาโครงการไปเรื่อยๆนะคะสมาชิกนั้นสามารถที่จะส่งโครงการเข้ามาได้ตลอดเวลาแต่ในคณะกรรมการเราได้มีกติกาเงื่อนไขว่าเราจะพิจารณาโครงการนะคะรับโครงการทุกวันที่20สำหรับคนที่ส่งหลังวันที่20ก็ขึ้นรอบเดือนต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
แล้วก็ขั้นตอนวิธีการของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น8ขั้นตอนนะคะคือตั้งแต่สมาชิกส่งโครงการนะคะไปที่ศูนย์พัฒนาสังคมนะคะซึ่งสังกัดกับกระทรวงการพัฒนาสังคมของกรุงเทพมหานครทั้ง 34 ศูนย์นะคะก็สามารถส่งโครงการได้ที่นั่นนะคะเป็นขั้นตอนที่1นะคะหลังจากนั้นคณะทำงานระดับเขตนะคะในทุกๆเขตเราจะมีตัวแทนเป็นคณะทำงานระดับเขตนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นผู้กลั่นกรองในเบื้องต้นมีการตรวจสอบแล้วก็ลงไปดูในพื้นที่นะคะเมื่อเสร็จขั้นตอนนั้นสำนักงานนะคะกองทุนซึ่งอยู่ที่บ้านราชวิถีก็จะรวบรวมโครงการส่งเข้ามาให้คณะกลั่นกรองในระดับโซนดูนะคะเมื่อผ่านระดับโซนมาก็จะมาถึงคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งมีทั้งหมด17ท่านเป็นผู้พิจารณาอนุมัติโครงการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่าก็จะมีขั้นตอนของการดำเนินการแต่ว่าทุกขั้นตอนนั้นทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงทุกขั้นตอนได้ด้วยความไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ
ใช่ค่ะไม่ยุ่งยากค่ะเพราะว่าการเข้าถึงโครงการของเรานั้นนะคะสมาชิกนั้นสามารถขอรับแบบฟอร์มนะคะเพราะว่าเรามีแบบฟอร์มให้ไว้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะคะทุกคนก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเขียนแบบฟอร์มอย่างไรนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครของเรานั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ไม่ค่อยจะคุ้นเคยในเรื่องของการยื่นโครงการเข้าไปขอรับในกองทุนต่างๆซึ่งต่างจากต่างจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
ในต่างจังหวัดนั้นจะคุ้นเคยเพราะว่ามีการทำไม่ว่าจะเป็น OTOP นะคะทำงานในเรื่องของโครงการต่างๆมาแล้วมากมายแต่ในกรุงเทพเราเนี่ยจะค่อนข้างช้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะคะก็มีการเขียนแบบฟอร์มไว้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกก็ขอรับแบบฟอร์มแล้วก็กรอกตามนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้มาทางส่วนของคณะทำงานอย่างคุณชวีวรรณแล้วก็คุณสุภัตรากันบ้างนะคะบางคนก็มองว่าเอ๊ะการเข้าถึงกองทุนหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีความซับซ้อนยุ่งยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานแล้วไม่ได้มีสลิปเงินเดือนหรือว่าแม้กระทั่งทำงานไม่เป็นหลักแหล่งแบบนี้เนี่ยวิธีการเข้าถึงกองทุนหรือว่าเรามีวิธีการเขียนโครงการยังไงเพื่อที่จะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างง่ายๆคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเขาได้รับ สิทธิ์ว่าเป็นสมาชิกแล้วโดยตรวจสอบจาก
ค่ะ
ข้อมูลของ
เลข 13 หลัก
ค่ะ
บทบาทสตรีนะคะเขาก็รวมตัวกันว่าเขาจะทำ กิจกรรมอะไร
เลือกมาหนึ่งอย่าง
ที่จะเลือกมาหนึ่งอย่างโดยการรวมกลุ่มกัน5คน
ค่ะ อย่างเช่นอะไรคะลองยกตัวอย่าง
อย่างเช่น หมูสะเต๊ะนะคะ
อ๋อค่ะ
หมูสะเต๊ะนะคะที่เขาได้รับอนุมัติแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ กำลังเขียนโครงการเข้ามาเนี่ยเขาก็ ชี้แจงรายละเอียดในแบบฟอร์มของเราเนี่ยจะมีให้หมดเลยว่า
ค่ะ
จะต้องลงรายละเอียดอะไรบ้างค่าใช้จ่ายอะไร
อืม ค่ะ
ทำยังไงอุปกรณ์ต่างๆลงละเอียดหมด
ค่ะ
แล้วเมื่อลงละเอียดเงินทุนเนี่ยคุณใช้เท่าไหร่ต้องการใช้เท่าไหร่แล้วเมื่อหลังจากนั้นจะมีการประเมินด้วยว่าเมื่อทำแล้วคุณจะมีรายได้ตอบแทนกลับมาเท่าไหร่
ค่ะ
จะมีรายละเอียดหมดเลยในการเขียนโครงการนี้แล้วตัวอย่างที่มีให้พวกสมาชิกดูเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะถ่ายเอกสารให้เขาได้เป็นกลุ่มๆไป
อ๋อ
ไปขยายกันที่ว่าในบ้านใกล้เรือนเคียงกันอย่างนี้ค่ะก็สามารถที่จะเขียนกันขึ้นเองได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสนอเข้ามา หลังจากนั้นท่านประธานกลุ่มเนี่ยก็จะคอยแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะท่านค่ะมีเสริมไหมคะ
ก็ ค่ะก็เราก็ จะลงไปตรวจ ไปไม่ใช่ไปตรวจค่ะไปดูโครงการที่สมาชิกเสนอโครงการขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปดูว่า เขาทำแล้วอะเราก็ไปดูว่ามันสอดคล้องกับที่เขาเขียนขึ้นมาไหมเขียนโครงการขึ้นมาไหม
ค่ะ
ถ้าเขียนถ้าขาดตกบกพร่องอะไรเราก็เสนอแนะชี้แนะให้เขา ลงรายละเอียดใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ว่าสมควรที่ อ่า อย่างกองทุนเนี่ยโครงการหนึ่งเนี่ยสมาชิกก็ทำไม่เกิน200,000
ค่ะ
200,000ก็ชี้แจงให้เขียนรายละเอียดให้มันสอดคล้องกับโครงการที่เขาเสนอมาค่ะ
ค่ะวิธีการเขียนโครงการบางคนบอกว่าอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนจริงๆแล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีฟอร์มให้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเรามีตัวอย่างของโครงการที่
มีค่ะ
ใช่
เขาทำมาแล้วด้วยนะคะหลังจากที่ได้รับงบประมาณไปแล้วเนี่ยวิธีการติดตามค่ะการดำเนินงานในส่วนของคณะทำงานมีวิธีการอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาทางด้านของคุณชวีวรรณมีไหมคะเพิ่มเติม
ก็ ค่ะ
อ๋อ อันนี้
ทางคุณสุภัตราค่ะ
อันนี้เป็นสุภัตรา
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ในคณะทำงานของเรา15คนแต่ละเขตเนี่ยค่ะจะร่วมกันออกไปตรวจแต่ละโครงการที่เขาทำอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ว่าเขาดำเนินการไป
ติดตามค่ะ
ติดตามดีไหมได้ผลดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแล้วก็คนที่ยังรอยื่นเสนอโครงการอยู่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ที่เขายังเขียนไม่ครบถ้วนหรือขาดตกบกพร่องเราก็จะนำโครงการเนี้ยออกไปแนะนำเขาถึงเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คะว่า
จะลงพื้นที่ลงดูค่ะ
ลงพื้นที่ค่ะว่าท่านขาดตกบกพร่องอะไรบ้างท่านยังขาดอะไรอยู่เราก็จะเสนอแนะแล้วทำให้พร้อมแล้วเขาก็สามารถที่จะมายื่นที่ศูนย์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็เหมือนถ้าเราไม่ทิ้งอะค่ะในสมาชิกที่เขาเริ่มขอ ทำโครงการใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็คงยังไม่ค่อยจะ
เข้าใจ
หาเข้าใจเท่าไหร่
อื มค่ะ
เนี่ยเราก็จะไปเป็นเหมือนพี่เลี้ยงอะค่ะ
อย่างคุณสุภัตราเองก็มีโอกาสลงไปเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นพี่เลี้ยง
อ๋อคุณชวีวรรณก็เหมือนกัน
ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้
อยู่ในทีมงาน
มาพูดถึงในส่วนของสมาชิกดีกว่าน่าจะเรียกว่าเป็นสมาชิกใช่ไหมคะที่เข้าสู่กองทุนนี้อย่างในเขตกรุงเทพมหานครตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดกี่รายคะ
ค่ะ ค่ะที่ตรวจสอบตัวเลขล่าสุดนะคะเรามีอยู่ประมาณ 130,000 กว่ารายเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เมื่อเทียบกับอัตราของประชากรนะคะซึ่งเป็นสัดส่วน
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยมีถึงประมาณ4ล้านคน
ค่ะ
นะคะซึ่งถือว่าน้อยมากเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงเป็นอีกหนึ่งจุดที่คณะกรรมการกองทุนเนี่ยจะต้องเร่งนะคะเร่งเพื่อที่จะให้สมาชิกเข้าถึงสมาชิกให้มาเป็นสมาชิกให้มากๆนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก
ค่ะ
งานหนึ่งที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำค่ะ
ค่ะอย่างในเขตของกรุงเทพมหานครเองเราก็จะมีหน่วยงานหรือว่าสำนักงานนะคะครอบคลุมทุกเขตไหมคะทั้ง50เขตไหม
ของเรานะคะสำนักงานเนี่ยเรามีศูนย์นะคะคุ้มครองของพม.เนี่ย50 เขตเนี่ยนะคะแต่จะมีอยู่34 ศูนย์ซึ่ง
ค่ะ
ในบางศูนย์เนี่ยก็จะควบนะคะ2 เขตบ้างนะคะ3 เขตบ้างตรงนี้แล้วแต่จำนวนเพราะว่าการจัดนะคะการทำงานของกรุงเทพมหานครเนี่ยเรายึดตามนะคะโซนของกระทรวงการพัฒนาสังคมหรือเรียกว่าพม.เนี่ยค่ะแบ่งออกเป็น3โซนก็คือมีโซนตะวันออกโซนชั้นในแล้วก็โซนตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การทำงานของกองทุนกรุงเทพเนี่ยนะคะเรามีพี่เลี้ยงในการสนับสนุนเนี่ยก็คือ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะผ่านสำนักคุ้มครองสวัสดิภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานเนี่ยให้สอดคล้องแล้วก็
ค่ะ
ให้เป็นในแนวทางเดียวกับของกระทรวงพม.ค่ะ
ค่ะ นะคะแสดงว่าถึงแม้ว่าจะไม่ครบทั้งหมด50เขตแต่ว่าก็ครอบคลุม50เขตแหละใน 30กว่าเขตด้วยกันนะคะแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com